มาแล้วลูกสาวชมพู่อารยาพร้อมเผยชื่อเพราะมาก ออกมาบอกใบ้ชื่อลูกสาวให้แฟนคลับได้ทายตามกันล่วงหน้าซะแล้วสำหรับนางเอกสาวชื่อดังชมพู่อารยาว่าที่คุณแม่ลูกสาม หลังจากก่อนหน้านี้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สามไปแล้ว โดยสาวชมพู่อารยาที่มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการสามแซ่บร่วมกับคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟทักษอรและหนุ่มกรรชัย ก็ได้ออกมาบอกใบ้พูดถึงชื่อลูกสาว พร้อมบอกว่าคุณพ่อน็อตเป็นคนคิดชื่อลูกสาวไว้ล่วงหน้าแล้วด้วย ซึ่งหลายคนตอนนี้ก็เฝ้ารอชมหน้าลูกสาวของชมพู่กัน บอกเลยต้องกลายเป็นแฟชั่นนิสต้าเหมือนคุณแม่แน่ๆเลย และวันนี้ก็เดินทางมาถึงเมื่อคุณแม่ชมได้โพสต์ภาพสตอรี่ว่ากรุณางดน้ำและอาหาร ซึ่งขณะนี้คุณแม่ได้มานอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว เพื่อให้กำเนิดลูกสาวสุดน่ารัก โดยเราโซเชียลบอกว่าใกล้แล้ว ใกล้จะได้เห็นหน้ากันแล้วนั่นเอง และต้องขอแสดงความยินดีกับสาวชมพู่อารยา และหนุ่มน็อตวิศรุที่ได้ฤกษ์ดีลูกสาวคนที่สามในวันที่ สามสิบ มีนาคม โดยแม่ชมและพ่อน็อตต่างลงคลิปวิดีโอสั้น โดยมีรายละเอียดที่มาชื่อของลูกว่า อาบิเกล โดยในคลิปมีข้อความ ซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อของพายุ เป็นพายุลูกแรกที่ได้รับการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการ ซึ่งสาธารณรัฐไอร์แลนด์ โดยพายุลูกนี้ทำให้เกิดทั้งลมพัดแรง สายฟ้าฝนตกและอากาศหนาว ทางด้านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ ช่วงเดือน เจ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า คุณแม่ชม เผยโฉมหน้ามาเมื่อไหร่ทางทีมงานจะรีบอัปเดตกันนะคะ